สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นความรักของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู หรือลัคนาก็ได้นะคะ ถ้ารู้ลัคนาใช้ลัคนานะคะ ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ อ่ะ มาดูกันสิว่า ความรักชาวธาตุไฟจะเป็นเช่นไรนะคะ เริ่มต้นที่คนมีแฟน มาดูสิ ที่ผ่านมาเป็นยังไง คนมีแฟนธาตุไฟนะคะ คบหาดูใจกันที่ผ่านมาเป็นยังไง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน Six of Pentacles ออกบ่อยมากเลยทุกคน หลายธาตุเลยนะคะ บางธาตุเนี่ยย้ำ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 อยู่นั่นนะ อืม บางคนช่วงจังหวะ ที่ผ่านมามีการชวนกันไปทำบุญก็ได้ หรือว่าคือทำบุญ เพื่อให้ความรักมันโฟลว์อะทุกคนต่อแต้มบุญกันและกันนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือช่วยเหลือ support กันและกัน มีการให้ มีการรับ แล้วก็คนรับก็มีการให้ แล้วก็เหมือนเปลี่ยนกันแบบนี้นะคะ สลับกันไป ความรักช่วยเหลือ support พึ่งพาอาศัยกัน บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อ่า อัศวินดาบมีความเร่งๆรีบๆนะสำหรับบางคนมีภารกิจหน้าที่ที่จะต้องไปทำเร่งรีบ หรือมีใครที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ขับรถเร็วได้ไหม เร่งๆรีบๆได้นะ สำหรับบางคนอาจจะเป็นคนที่ขับรถเร็วนะคะ เขาหรือเราก็ได้ แล้วก็อาจจะพ่วงด้วยความใจร้อน อืม หุนหัน แต่ว่ามันเป็น Ten of Cups อะทุกคน มองว่าต่อให้อะไรยังไงก็ตาม ยังคุยกันได้ ยังแฮปปี้ ยังมีความสุขนะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะมีปัญหา อีกคนหนึ่งก็รีบที่จะเข้ามาช่วยเหลือ มา support กันและกัน อยู่ด้วยกันนะคะ บางคนเพิ่งจะคบกันเป็นแฟนก็ได้ หรือว่าอยู่ในครอบครัวจังหวะโรแมนติก ซึ่งกันและกัน The Devil เข้ามา อาจจะมีในแง่ของทั้งรักทั้งหลง หึงหวงกันและกันได้ด้วยนะคะ สถานการณ์บางอย่างเนาะ สำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม แล้วก็ The Devil เนี่ย ราศีมังกร ลัคนามังกรได้ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตอนนี้แฟนชาวธาตุไฟ เขารู้สึกกับชาวธาตุไฟว่ายังไงบ้าง สี่ดาบเขารู้สึกว่าคุณเงียบนิ่งไปนะ หรือคุณอาจจะชอบตื่นสายก็ได้นะคะ อ่า หรือบางทีเนี่ยช่วงจังหวะที่ผ่านมาคุณดูเงียบเงียบ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับเขา เจ็บปวดกับเขาหรือเปล่า หรือคุณไม่สบายหรือเปล่านะคะ แต่แปดไม้เข้ามา เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนทำอะไรรวดเร็ว ทำอะไรรัวๆ หรือว่าเวลาพิมพ์ข้อความพิมพ์มาแบบรัวๆเลย อืม แล้วยังไงต่อนะ ทำอะไรรวดเร็ว การพบเจอกับคุณมันเป็นอะไรที่เร็ว ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะคะ คุณเองเป็นคนที่ดูดีนะในสายตาเขา ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะสะสมทรัพย์ก็ได้ คุณอาจจะเป็นนักธุรกิจนักลงทุนก็ได้ คุณดูนิ่ง คุณดูดีอะ แต่งตัวดีนะคะ ดูสวยดูแพง แล้วก็ The Magician คุณเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา เป็นนักแก้ไขปัญหา เป็นนักประนีประนอมนะคะ คุณมีเสน่ห์ คุณมีความเก่ง คุณอาจจะเกิดวันพุธก็ได้ สำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกัน แล้วก็คนที่เกิดวันพุธนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ คุณอาจจะ เก่งในด้านโซเชียลด้วยก็ได้นะ ต่อมา มาดูนะคะว่า ครึ่งหลังนี้แฟนของชาวธาตุไฟเขาจะ action อะไร ในแง่มุมของความสัมพันธ์น่ะมองว่ายังดูต่อกันได้แล้วก็เหมือนศึกษาดูใจเรียนรู้กัน อ่ะ มาดูซิว่าเขาจะ action อะไรนะคะ The Magician ทุกคนจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยปรับความเข้าใจกันและกันนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเราไม่เข้าใจกันและกัน สี่ถ้วยบางเรื่องเขาอาจจะยังทำไม่ถูกใจคุณ หรือบางอย่างคือเราอยากให้เขาเข้ามาหาเรา แต่เขาก็ไม่มาหรือว่าช่วงจังหวะที่เราอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจจากการกระทำของเขานะคะ เรื่องที่เราโฟกัสอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาโฟกัสไง Wheel of Fortune คุณอาจจะเกิดวันพฤหัสหรือเขาอาจจะเกิดวันพฤหัสก็ได้นะคะ เป็นช่วงจังหวะของการเรียนรู้กันและกันมีการติดต่อสื่อสารพูดคุย มีการขอเริ่มต้นกันใหม่ หรือคุณกับเขาอาจจะไปโรงเรียนอะไรพร้อมกัน หรือเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆ พร้อมกันได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์อยากพูดคุยกันต่อนะ ถ้าที่ผ่านมาไม่คุยกันเลยเนี่ย เขากลับเข้ามาง้อแล้วนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า บทสรุปความรักความสัมพันธ์ธาตุไฟคนมีแฟน ครึ่งหลังมีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ คนมีแฟน Four of Wands King of Swords บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาว ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ราชาดาบแล้วก็อัศวินถ้วย Knight of Cup นะคะ อืม กลุ่มธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน King of Cups กรกฎพิจิกมีนด้วยเช่นกัน บางคนอาจจะเป็นคนไกลกันเนาะ บทสรุปในความรักนะคะ ยังมีความมั่นคงในจิตใจเรามีโอกาสที่จะพบเจอพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันได้ เรื่องอะไรที่มีปัญหาอะไรใดๆกัน อยากเคลียร์อยากคุย แต่ใครบางคนเขาก็มีมุมมองในโหมดของเขานะคะ เขาอาจจะคิดเร็วทำเร็วพูดเร็ว หรือเขาอาจจะตัดสิน เฉพาะในแง่มุมของเขา ซึ่งบางทีคำหวานๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้ยิน หรือเราอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงการที่เขาเฮ้ยเข้าใจจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าในช่วงจังหวะนี้เขาต้องแก้ไขปัญหาอะไรหลายอย่างหรืองานมันเครียดๆนะคะ การแสดงออกบางอย่างมันก็อาจจะดู drop ไป แต่มันมีอัศวินถ้วยกับคิงถ้วยนะคะ มองว่า เดี๋ยวสักพักจะกลับเข้ามาสวีทหวานแหววกันเหมือนเดิม จะมีการเตาะมีการพูดคุยชวนไปกินข้าว ปฏิบัติพัดวี อาจจะไปอยู่ในโหมดของความโรแมนติก มีความคิดถึงกันโหยหากันและกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ปรับความเข้าใจกันได้ ให้โอกาสกันและกันเสมอนะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อความจากเขานะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุไฟเขาจะบอกว่าอย่างไร แฟนของชาวธาตุไฟ You're the light of my life นะคะ คุณคือแสงสว่างในชีวิตฉัน I miss you so much it's hurt ฉันคิดถึงเธอมากมันทรมานเหลือเกิน สำหรับบางคนเป็นคนไกลกันเนาะ You stole my heart คุณขโมยหัวใจของฉันไป ฉันนอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับกระส่ายนะคะ <laughs> ฉันนอนไม่หลับเพราะคิดถึงเธอมากเกินไป ต่อมานะคะ ความรักธาตุไฟ คนมีแฟนจะเป็นเช่นไรครึ่งหลังมีนาคมนี้ Love ทุกคน L O V E O baby L ทุกคน Love มาแล้วนะคะ ความรัก ความรักเอาชนะทุกอย่าง ขอให้ธาตุไฟคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ความรักธาตุไฟ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ธาตุไฟความรักเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมานะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบถ้วย King of Pentacles บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Star ราศีกุมลัคนากุมนะคะ แล้วก็เก้าถ้วย มองว่าสำหรับบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า มีแฟนแล้วหรือเปล่านะคะ หรือบางทีอาจจะไม่ใช่เนาะ อืม หรือว่าตัวเราเนี่ยอาจจะยังโฟกัสคาดหวังกับแฟนเก่าของเรานะคะ กับคนที่เราเลิกลาไป คนเก่าๆคนนั้นเราคาดหวังให้กลับมานะคะ สำหรับบางคนอาจจะเฝ้าอธิษฐานอยากจะเจอเนื้อคู่ เจอแฟน เจอคนรัก คนที่สามารถใช้ชีวิต ร่วมกัน บางคนเจอแล้วก็คือคนนี้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่อยากจะดูกันนานๆ หรือว่าในเรื่องของ ความรู้สึกความรักเนี่ยมันอาจจะดูด้อยดู drop เพราะอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำธุรกิจหาเงินหาทอง เขาอาจจะไม่ได้มาสวีทหวานแหวว มันอาจจะเป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ ธาตุดินเนาะ มังกรพฤษภกันเนี่ย อ่า แล้วก็ เราอยากเจอปรารถนาที่จะเจอเขานะคะ มีเก้าถ้วยที่เกิดขึ้นมองว่าธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จริงอยู่ว่าคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะ อยู่ในโหมดที่แบบเกือบโสด <laughs> ยังไง เกือบโสดนะคะ แต่ยังไม่โสดยังไม่หลุดนะ อืม คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีคน เขาชอบคุณนะ มี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ หรือว่าคุณทั้งคู่เนี่ยต่างคนต่างมีเสน่ห์ อืม ในเก้าถ้วยมันสำหรับบางคนเนี่ย สิบถ้วย The Star เลิกลา มีแนวโน้มว่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เราอาจจะคุยคุยคุยแล้วก็เลิกห่างกัน ห่างกันนะคะ แต่ก็อยู่ในโหมดรักเผื่อเลือกกันทั้งสองคนก็ได้นะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีเสน่ห์มากๆนะ อ่ะ ต่อมานะคะ มาดูนะคะว่าตอนนี้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับธาตุไฟเขารู้สึกกับชาวธาตุไฟว่ายังไงบ้าง คุณเป็นคนที่โรแมนติกมากๆ น่าหลงไหล คุณเป็นอบเป็นคนอบอุ่น คุณคอยให้คำปรึกษาเขา คุณดู friendly ดูอ่อนไหว ดู support หัวใจเขาทุกด้าน แล้วก็กับคนอื่นด้วย คือมีเสน่ห์มากๆนะ เราทั้งคู่อาจจะไกลกันได้ด้วยเนาะ อ่ะ ยังไงต่อนะคะ คุณ เขามองว่าคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงได้ด้วย อารมณ์รุนแรงอะทุกคน หรือเวลาที่บ้าอะไรแล้วจะแบบ บ้าให้สุด คลั่งไคล้คลั่งรักนะคะ คุณเป็นคนที่เซ็กซี่ น่าหลงไหลสำหรับเขาด้วยเช่นกันนะคะ The Devil เนี่ย อืม เขา เขารู้สึกว่าคุณน่าจะมี เอฟ ซี แฟนคลับเยอะนะคะ มีตัวเลือกในความสัมพันธ์ คุณเจ้าชู้หรือเปล่า หนึ่งเหรียญ แล้วก็ ห้าไม้นะทุกคน ยังไงนะคะ หนึ่งเหรียญ ความมั่นคง การเริ่มต้น การพูดคุย เราทั้งคู่ อาจจะเพิ่งได้รู้จักกันนะคะ หรือในเรื่องของความสัมพันธ์มันยังไม่เติบโตไปถึงไหนสักเท่าไหร่ คุณเองดูมีค่าดูน่าสนใจสำหรับเขานะคะ ที่เขายังอยากโฟกัสอยู่ แต่มันมีห้าไม้ที่เกิดขึ้น คุณกับเขามักจะทะเลาะกันบ่อยๆนะคะ ความคิดเห็นบางอย่างระหว่างคุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยเหมือนกัน ไม่ลงตัวกัน มันก็เลยเป็นข้อขัดแย้ง หรือบางทีเขารู้สึกว่าคุณจะเอาทุกอย่างเลยเหรอ <laughs> ยังไงนะคะ คุณอาจจะมีงานเยอะก็ได้นะคะ หาเวลาไม่ได้ หรือว่าเวลาคุณทำอะไรเนี่ย มัน มันดูสับสนนะทุกคน มันดู ไทม์ไลน์เวลาต่างๆนานามันไม่ได้นะคะ อย่างเช่น พอเขาจะชวนคุณไปเที่ยว คุณก็ติดงาน หรือพอเขาจะชวนคุณไปเที่ยวทะเล อ่ะ เปลี่ยนไปเที่ยวทะเล คุณก็อยากจะไปเที่ยวเกาหลี อะไรประมาณนี้นะคะ เออ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ขัดแย้งหรือยังไม่ค่อยลงตัวกันสักเท่าไหร่ มันดูสับสนวุ่นวายไปหมดเลย อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมานะคะ มาดูนะคะว่าครึ่งหลังนี้คนคนนั้นคนที่ไม่ชัดเจนกับชาวธาตุไฟ เขาจะ action อะไรกับคุณ เขาจะหวงคุณ ดังไข่ในหินนะคะ หวงหึงคุณ ไม่ให้ไปนะคะ เขาจะดึงเกมไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อให้เขาจะยังไม่เฉลยหัวใจ ยังไม่ได้บอกสถานะไป แต่เขาไม่ให้คุณไปนะ เออ <laughs> ยังไงเนี่ย King of Swords ราชาดาบทุกคน มา ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม อัศวินเหรียญ มังกรพฤษภกัน แล้วก็ Ten of Cups ทุกคน เอ๊ยยังไงนะคะ เขาจะเข้ามาในหมวดจริงจังกับคุณ มีอะไรก็พูดมาเลยนะคะ หรือคุณมีอะไรให้เขาช่วยเหลือเนี่ย ก็ว่ามา อยู่ในหมวดที่ซีเรียสนะ ลักษณะว่าซีเรียสได้แล้วมั้งในความสัมพันธ์นะคะ ฉันรู้สึกว่า เธอจะหว่านเสน่ห์เยอะเกินไปแล้วนะ อืม เขาก็คือรู้สึกไม่ไหวแล้วว่าเขาอยาก เขาอยากคุยกับคุณ อยากพัฒนากับคุณ โอเค ใช่ เงินทองเขาก็ต้องหานะคะ แต่ความสัมพันธ์เขาก็อยาก อยากที่จะไปต่อ อยากจะเดินหน้ากับคุณ แต่มันมาสะดุดใน ในเรื่องบัดเจ็ต ในเรื่องเงินทองนะคะ เออ มันอาจจะทำให้ดูเหมือนความสัมพันธ์มัน มันหยุดอยู่นิ่งบ้างบางจังหวะในสิ่งที่เขาทำ เพราะว่าคบกับคุณมันต้องใช้เงินไง เข้าใจปะ แต่ว่ามันมี Ten of Cups นะคะ ความรักเอาชนะทุกอย่าง หัวใจมันเรียกร้องอะ ต่อให้กระเป๋ามันจะแบน เขาก็อยากที่จะ บอกคำว่ารักหรือแสดงออกในเรื่อง ความรักกับคุณ <laughs> อ่ะทีนี้มาดูบทสรุปสิ นั่นคือสิ่งที่เขาจะทำนะคะ คุณกับเขาอาจจะไปนั่งพอดรักกันริมตลิ่งนะ <laughs> ริมตลิ่ง อ่ะทีนี้มาดูบทสรุปนะคะ ความรักธาตุไฟ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรบ้างครึ่งหลังนี้นะคะ แปดถ้วย อัศวินดาบ ธาตุลมมิถุนตุลกุม สองดาบ Seven of Cups ค่ะ เอ๊ะ ยังไงนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางไกลกันก็ได้ หรือว่าในความสัมพันธ์เราอาจจะเคยรู้สึกว่าเขาพูดจาทำให้เราเสียใจหรือการกระทำอะไรที่เขาทำให้เรารู้สึกเสียใจก็ได้นะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าไปหาป้ายหน้าเอาดีกว่านะคะ แต่คนคนนั้นรู้สึกว่า จะทำแบบนี้ได้ยังไง จะเดินจากไปง่ายๆแบบนี้น่ะหรอ ไม่มีทางสลอกนะคะ เขาจะติดต่อเข้ามาหาคุณหรือเขาอาจจะเข้ามาหาคุณเลยนะคะ โดยที่เขาจะไม่ได้โทรบอกคุณหรือไลน์บอกคุณใดๆ เขาจะมาเลยนะคะ เออ แล้วเขาจะจู่โจมคุณ อืม <laughs> จู่โจมยังไงนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยได้เจอกัน แต่มันมีบางเรื่องที่อยู่ในใจที่ยังไม่เปิดเผยความรู้สึกให้รู้ ยังเล่นเกมเดาใจ แต่ไม่ปล่อยไปนะคะ ทีนี้การเข้ามาของเขาให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของคนคนนี้นะคะ บางทีมาทำปากแซบอะไรกับคุณนะคะ คุณก็บอกไปเลย ไม่ ไม่ ไม่ใช่เป็นไก่วิ้งนะ <laughs> แม่หมอเห็นนกอยู่ตรงนี้นะคะ วิ้งแซบอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ เออ นะ บางทีก็แบบมาด้วยอารมณ์อ่ะทุกคน คำพูดคำจาอะไรก็ไม่ได้พิถีพิถันนักหนานะคะ คิดอะไรก็พูดไปเลย บางทีเราก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ อืม แต่ว่ามีการพูดคุยกันติดต่อกัน แล้วก็พูดสองแง่สองง่ามอยู่นั่นแหละนะคะ Seven of Cups ที่เกิดขึ้นความรัก ในแบบที่ปรารถนารูปแบบที่ปรารถนาอาจจะอยู่ในใจเรา คำพูดของเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเคลิบเคลิ้มก็ได้ การจิกกัดบางที การพูดจิกกัดบางที การประชดประชันกันบางทีก็อาจจะทำให้ธาตุไฟรู้สึกว่า หืม มันร้อนแรงจริงๆนะคะ คุณอาจจะเอาไปคิดไปฝัน เอาไปต่อเป็นซีรีส์หนังเลยก็ได้นะคะ อ่ะ มองว่าในเรื่องของความรักช่วงจังหวะนี้ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรยังไง จะพูดหวาน จะพูดขม จะพูดเผ็ด จะพูดเปรี้ยว อะไรก็แล้วแต่ ยังไงก็ถูกใจชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ธาตุไฟเองก็มีตัวเลือก คุณมี เอฟ ซี มีแฟนคลับ มีคนเข้ามาพูดคุยคุณอยู่นะคะ ดังนั้นคนคนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่านิ่งเฉยไม่ได้แล้ว อืม ทีนี้เรามาดูข้อความนะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุไฟเขาจะบอกว่าอย่างไร ฉันรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่มีคุณ คุณทำให้ฉันรู้ว่าความรักเป็นยังไง รักที่ดีคือการรักตัวเอง ขอบคุณนะที่ไม่เคยยอมแพ้ในตัวฉัน อ่ะ ต่อมานะคะ ความรักธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังมีนาคมนี้นะคะ หนึ่งใบ Cupid Arrow กามเทพได้แผงสอนคุณเข้าแล้วนะคะ โชคชะตาพรหมลิขิตนำพา ความรักที่มีอยู่ในใจ มันปิดบังไม่ได้ ปิดกั้นไม่ได้ แรงดึงดูดที่ดึงดูดคุณกับเขาให้มาพบเจอกัน ขอให้ธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักธาตุไฟคนโสด สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอดูที่ผ่านมาก่อนคนโสดธาตุไฟเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ Six of Cups คนรักเก่าอาจจะวนเวียนเข้ามาหรือเราอาจจะคิดถึงก็ได้ การวนเวียนเข้ามาสำหรับบางคนนะคะ พอวนเวียนเข้ามาก็ทะเลาะเลิกลากันอีกแล้วนะคะ อืม คุยได้สักพักก็เอาอีกละ แยกย้ายนะคะ สำหรับบางคนอาจจะเกิดวันอังคารหรือเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันอังคาร หรือบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่ง คนรักเก่าอาจจะเพิ่งติดต่อเข้ามาส่งแมสเซจมารัวๆ หรือคนที่เราเคยรู้จัก เคยแอบชอบเก่าๆก็ได้นะคะ ติดต่อกันเข้ามา ส่งแมสเซจเข้ามา มันมี The World ด้วย คุณ คุณทั้งคู่ต้องเคยรู้จักกันมาก่อนนะ แม่หมอมองนะคะ เคยรู้จักกันมาก่อน เคยสิ้นสุด เคยตอบโจทย์ แล้วก็กลับเข้ามา อยากพูดคุย อยากติดต่อกันใหม่ แต่สำหรับบางคนเป็นแบบนี้นะ ธาตุไฟนะคะ อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามานะคะ พบเจอความรักกระทันหันเข้ามาส่งแมสเซจเข้ามา เหมือนเรียนรู้กันและกันนะคะ ทำความรู้จักกันและกัน หรือบางทีไม่ได้ส่งแมสเซจหรอก คือเราได้พบเจอเขาจาก การทำงาน การเรียน การเดินทาง การยกย้าย การเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเข้าไปอยู่ในสังคมที่ใหญ่ขึ้นเติบโตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสังคมทำงานหรือการเรียนก็ได้ หรือแม้กระทั่งในตัวของต่างประเทศเนาะ อ่ะ ยังไงคุณก็รอดนะคะ ช่วงจังหวะนี้มองว่าธาตุไฟคนโสดยังไงคุณก็รอด แข็ง แรงแข็งแกร่ง ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ <laughs> ผ่านอะไรนะ ผ่านมาหลายป้ายรถเมล์แล้วนะคะทุกคน โอ้ ชิลละ มาดูกันนะคะว่าครึ่งหลังนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนโสดธาตุไฟบ้าง ธาตุไฟ มาดูสิ เก้าดาบนะคะ King of Wands บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ แล้วก็เป็นคนที่มีไฟด้วยทุกคน Page of Pentacles กลุ่มธาตุดินคนที่อายุน้อยนะคะ มังกรพฤษภกันอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา Seven of Cups ความเจ็บปวดนะคะ ที่ผ่านมา เคยสู้ เคยสู้ที่จะมีความรัก อยากจะเจอคนรักที่แท้จริง อยากจะเจอความรักที่ไปต่อกันได้ยาวๆนะคะ แต่ความรักมันก็สู้กลับเนาะอืม จากเป็นคนที่อาจจะเคยไปเป็นที่ปรึกษาให้ใครนะคะ ใครบางคนที่ประสบภัยมา คุณอาจจะยื่นมือเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้เขา แต่ตอนนี้คุณกลายเป็นผู้ประสบภัยก็เป็นไปได้นะคะ เออ ยังไงนะคะ มองว่าแผลเก่าๆ ความเจ็บปวดมันอาจจะยังฝังแน่นอยู่ในตัวเรา ความเครียด ความกังวล ความกุ้ม ความหดหู่บางอย่างที่มัน อยู่ในตัวคุณ อืม มีโอกาสที่จะ เจอใครบางคน ที่รู้สึกว่าอยากจะเข้าไปพูดคุยด้วย หรือเขาอาจจะอยากจะเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะ อาจจะเกี่ยวข้องจากการทำงาน การเรียน ใครบางคนอาจจะมี ตำแหน่งที่สูงกว่าก็ได้ หรือดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ แต่ก็มีเด็กน้อยด้วย เอ๊ะ หมายความว่ายังไงนะคะ เราทั้งคู่อาจจะเพิ่งได้พบเจอกันนะคะ รู้สึกว่า เฮ้ย ไลฟ์สไตล์มันได้คุยกันแล้วสนุกนะคะ หรือบางทีเนี่ย อาจจะยังไม่ได้นะ เออ ยังไงนะคะ เขาหนึ่งในนั้นอาจจะเข้ามาเป็นตัวเลือกของคุณก็ได้ เนี่ย เหมือนมีสองคนเข้ามานะคะ Seven of Cups ช่วงจังหวะนี้เหมือน ชี้เดือนเป็นเดือน ชี้ดาวเป็นดาว ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ชี้อะไรดีนะคะ มีตัวเลือกมากมายในความสัมพันธ์ หรือใครบางคนที่เข้ามาเรารู้สึกหลงไหล รู้สึกเคลิบเคลิ้มก็ได้นะคะ แม่หมอมองว่าคุณน่าจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ มีหลายคนเลยแหละ ไม่ใช่สองคน <laughs> ต้องบอกว่าไม่ใช่สองคนละ ถ้ามาเจ็ดถ้วยแบบนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับเยอะธาตุไฟนะคะ รู้ๆกันอยู่ The Moon ทุกคนราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ในคืนที่หมามันหอน หัวใจก็ว้าวอนอยากจะเจอใคร อืม ราชินีดาบ ธาตุลม มิถุนตุลกุม สองเหรียญ แล้วก็ ห้าไม้ค่ะ เอ๊ะ ยังไงนะคะ ใจมันอ่อน ใจมันหวั่นไหว อยู่ใกล้ใครแล้วมันรู้สึกว่าเคลิบเคลิ้มไปหมดนะคะ บางที หัวใจก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์เท่าไหร่ รู้สึกเป็นผู้ประสบภัยอยู่ตลอดเวลา ใครบางคนมาพูดคุยก็ทำให้รู้สึกเคลิบเคลิ้มหลงไหลนะคะ พอตั้งสติได้ก็เฮ้ย เงินในกระเป๋าต้องหา อ่ะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่จะต้องหมุนเงินหาเงินอยู่นะคะ แล้วมัน ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะงานยุ่งงานเยอะก็ได้นะคะ หรือหลายๆอย่างมันอาจจะเข้ามาแบบอีลุงตุงนางทั้งหมด อ่ะ ต่อมามาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปความรักธาตุไฟคนโสดจะเป็นเช่นไรนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะ The Tower หนึ่งไม้นะคะ Seven of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ คนโสดหลังจากที่หัวใจมันแตกสลายมาก็มีการติดต่อ มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามา มีเรื่องราวใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แล้วก็สำหรับบางคนรู้สึกว่าค่อยๆดูไปก่อนดีกว่า ยังไม่ได้รู้จักอะไรเขามากมายนะคะ อาจจะคุณอาจจะเกิดวันอังคาร หรือเขาอาจจะเกิดวันอังคารได้ด้วยนะคะ Queen of Pentacles อาจจะเป็นกลุ่มของธาตุดินเข้ามาเกี่ยวข้องมังกรพฤษภกัน แล้วก็ตัวคุณอยากได้คนที่คู่ควร อยากได้คนที่ชัวร์ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีเสน่ห์ มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบ อ่ะ แล้วก็จังหวะนี้ต่อกันอยู่นะคะ อืม <laughs> อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความให้กับคนโสดนะคะ ถ้ามีใครอยากจะส่งอะไรข้อความให้กับคนโสดเขาจะส่งว่าอะไรมาบ้าง <laughs> See you soon my love เจอกันเร็วๆนี้ที่รัก You're all I see คุณคือคนเดียวที่ฉันมอง เขาสนใจแค่คุณคนเดียวนะคะ คุณขโมยหัวใจของฉันไปแล้ว ฉันคิดถึงเธอมาก มันทรมานเหลือเกิน ต่อมานะคะ ความรักธาตุไฟคนโสดจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังนี้ขอหนึ่งใบ ว้าว ทุกคน แม่หมอไม่ได้จะเปิดอันนี้นะ แม่หมอเปิดใบนี้ Healing Heart นะคะ ช่วงจังหวะของการ เยียวยาจิตใจตัวเอง เหมือนเติมเต็มหัวใจเรา ดูมันสีชมพูหวานแหววนะทุกคน ดังนั้นมองว่า มันไม่ได้เลวร้าย มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจ ตั้งสติของคุณนะคะ ที่ผ่านมาหัวใจมันอาจจะแตกสลาย ไปแล้วนะ แต่ช่วงจังหวะนี้เริ่มกลับมามีเลือดฝาดแล้วทุกคนนะคะ คาดหวังได้นะ อ่ะ โอเค ขอให้ธาตุไฟมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ